สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับอ่ามื้อนี้ผมก็ก็อยู่ที่วัดป่าพุทธอุทยานครับตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับอ่าเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนทองครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีอ่าแม่ตะเคียนขาวด้วยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะครับว่างวดของวันที่ สิบหก เมษายนนี้ครับอ่าแม่ตะเคียนทองแล้วก็แม่ตะเคียนขาวเพิ่นสิให้ตัวเลขเป็นตัวใดครับอ่าบ่น้อง
ครับ
เห็นตัวเลขบ่นะตัวเลขอยู่ตรงไอ้แม่ตะเคียนน่ะ เห็นอีกแล้วเนาะเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวให้ครับแก้วอ่าทำความสะอาดสถานที่เรียบร้อยก่อนครับ เห็นตัวเลขอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นตัวเลขที่ขึ้นอยู่อ่าตรงอ่าไม้ตะเคียนเนาะครับที่แม่เพิ่นอยู่นี่ครับก็เมียนมาบอกน้ำแน่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งตัวเลขอ่าบนอ่าบริเวณอ่าแม่ตะเคียนทองนี่เด้วยครับท่านผู้ชมครับ
คำแก้วกำลังจุดธูปครับ ขอแม่ตะเคียนทองครับผมงวดนี้งวดที่แล้วบ่ได้จุดครับเห็นตัวเลขที่ต้นตะเคียนที่องค์แม่เพิ่นนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้จะจุดธูปครับมื้อนี้เปลี่ยนมุมกันอยู่ครับสุดท้ายมุมนั้นจะเป็นบ่าวหนองอยู่ครับ
เป็นพระธุดงค์
เป็นพระธุดงค์ครับ เป็นเฮ็ดบาปผมครับเฮ็ดบาปเป็นโพด
เอาเด้อแม่ตะเคียนทองคะมื้อนี้ลูกก็มาขอโชคขอลาภกับคือเก่าแล้วค่ะ มากับทีมงานเนาะค่ะ ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภกับลูกทุกๆคนทั้งท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานที่มาในมื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเนาะค่ะ ขอให้เลขออกมาตรงๆในเลขถูกที่ที่จุดนี้เนาะค่ะ ขอให้ออกตรงๆบ่ว่าแต่สิเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวก็ขอให้แม่เมตตาเนาะค่ะ ให้ตัวเลขที่ตรงๆแม่นยำเนาะค่ะ ขอให้ได้จับเงินแสนเนาะค่ะแม่สาธุงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้านี้เนาะค่ะ แม่ก็เคยให้เลขสามตัวอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็ขออีกเนาะงวดนั้นได้เลขสามตัวจากแม่ตะเคียนทองก็คือสองห้าแปดเนาะค่ะงวดที่ออกสองห้าแปดคือเลขของแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ห้าเก้าแล้วค่ะ ก็ออก วันนี้ขอสามตัวตรงๆแล้วค่ะแม่ เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะ เลขท้ายสามตัวแล้วค่ะ ให้ออกมาตรงๆในธูปดอกนี้เนาะค่ะ
ครับครับเกี่ยวกับเราจุดธูปขออยู่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมถือน้ำเนาะค่ะ เลขที่จุดหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวที่เปิดน้ำค่ะเลขฟ้าแล้วค่ะ เลขนี้ก็ออกไปแล้วนะคะสามศูนย์สามสามศูนย์นะคะ ปีนี้มาสองรอบแล้วนะคะสามศูนย์
มีแต่มีแต่เลขศูนย์เลย
ค่ะสามศูนย์ศูนย์สามนี่มาสองรอบแล้วค่ะ ปีนี้
ไปเห็นเลขของเก่าแต่ถ้ามามุมนี้เป็น
ครับ
แม่เป็นเจ็ดห้าแปด
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปที่คำเกี่ยวขอจากแม่ตะเคียนทองนำกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นี่นี่มามาเบิ่งกล่องให้
นี่ไหมแปดหนึ่งทั้งหมดของนั้นเขาเห็นตัวเห็นบ่
เจ็ดแปดห้านี่ชัดแฮะมุม
แปดหนึ่ง
เจ็ดแปดเจ็ดห้า ชัด
แปดหนึ่ง อันนี้เลขหนึ่งอันนี้เลขแปดเห็นบ่แปดหนึ่ง
เออ เออ แปดหนึ่ง
เออแต่เขาเห็นหมดที่แล้วเนาะ
เนาะ
เออนี่แปดหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นเลขที่ว่าอยู่ตรง รูปของแม่ตะเคียนทองนี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิชี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับ ผมเห็นห้าสี่ครับท่านผู้ชมครับ ตรงตานี่ครับคือเลขห้าครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงหน้าอกนี่เลขสี่ครับท่านผู้ชม อยู่คนละจุดกันครับ ห้าสี่ครับ
เนี่ย บ่เห็นบ่เห็นบ่บ่เห็นของบ่
เลขชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตาเมฆ
ห้าสี่ นี่ครับ
ตาเมฆหันมาทางนี้มันได้
นี่คือเลขห้า
นี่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 
ตาเมฆหันมาอยู่ทางหน้าเอิก
สี่หาอยู่นี่ตัวบักใหญ่
ครับ ครับ
คือว่าตรงกันบ่
นี่ครับอยู่เสียเบาน้องนี่สี่ห้าคือกันครับ ครับ
เอ้ย ทูบก็มาสี่
อืม
เดี๋ยวนะครับ แต่แต่เลขเลขตัวเลขที่เห็นอยู่อ่าตรงแม่ตะเคียนทองนี่ครับนี่ครับชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม เบิ่งอีกเทีหนึงเด้อครับ ผมสิให้เบิ่งนี่คือเลขห้าครับอยู่ตรงตานี่ครับตาข้างขวาครับเลขห้า แล้วตรงหน้าอกนี่คือเลขสี่ครับท่านผู้ชมชัดเจนเลยครับ นี่ครับ อันนี้ผมเว้าตามที่ผมเห็นเนาะครับท่านผู้ชมครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปที่คำแก้วขอจากแม่ตะเคียนทองเนาะครับ อ่าเลขธูปตัวที่หนึ่งครับก็คือเลขสี่ครับ เลขสี่ก็ ตรงกับเลขที่ผมเห็นบนหน้าอกของแม่ตะเคียนทองเลยครับ
หน้าผากก็ไม่
นี่ครับ ตรงหน้าตรงหน้าอกของแม่ตะเคียนทองก็คือเลขสี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปตัวที่สองที่สามกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยมาออกที่หลังอยู่
อ่าในนี้คือเลขฝาเอ็มร้อยครับ ที่คำแก้วถวายแม่เนาะครับก็คือสามสามศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งศูนย์
หรือว่าสามสองศูนย์ครับท่านผู้ชม
ครับแก้ว
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
เลขรับครับเลขจะออกลงท้าย
ขอให้มาเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ
มาจนได้ครับแต่ว่าต้องหมด หนึ่งศูนย์ออกเลขล่างแล้วหนึ่งวันนี้ชนะสามเก่าว่า
ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นตัวเลขอีกแล้วครับ นี่ครับ สองห้าครับ
เห็นตรงใต้นมมันวะ
แม่นครับ
ว่าจะบอกแต่โดนแล้ว
นี่สองห้าครับ มองขึ้นไปเห็นเลยครับ ชัดเจนเลยครับ
นี่ไหมขีดนี่ไหม นี่ไหม
สอง สองเจ็ดห้าไหม
ว่าจะว่าจะบอกแต่โดนแล้ว
สองเจ็ดห้าท่านผู้ชมครับ
ตัวเดียวกันกับเขา
อืม
ครับ นี่สองเจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้าก็ตรงกับที่ข้อยเห็นทั้งเทิง
อืม
สองเจ็ดห้า
เจ็ดห้าแปดหรือเจ็ดแปดห้าทั้งเทิง
ครับ เดี๋ยวผมสิลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งท้ายๆคลิปเด้อครับ ครับ มาเบิ่งตัวที่สองกันครับท่านผู้ชมครับ เลขเจ็ดครับท่านผู้ชมก็คือ สี่เจ็ดครับ หรือว่าสี่ สี่หนึ่งก็ได้เด้อครับท่านผู้ชมให้ระวังหนึ่งนำครับ เจ็ดกับหนึ่งครับ สี่เจ็ดครับเดี๋ยวรอเบิ่งตัวที่สามกันครับท่านผู้ชมครับ ขอให้มาตัวนี้เด้อแม่เด้อ ครั้งแรกที่คำแก้วขอเนาะแม่เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนได้ปลดหนี้ปลดสิน แต่มีโชคมีลาภครับ แม่ หรือว่าสิมาเลขตัวนี้ก็ได้ครับ ที่แม่ที่ที่อยู่ตรงฐานนมของแม่นี่ครับท่านผู้ชมครับก็คือสองเจ็ดห้าครับท่านผู้ชมครับเห็นชัดเจนเลยครับสองเจ็ดห้าครับ ครับท่านผู้ชมครับมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันครับ จากศาลแม่ตะเคียนทองครับที่คำแก้วจุดขอครับ เลขธูปเนาะครับท่านผู้ชมครับก็คือเลขแปดครับ นี่ครับแต่เลขแปดสิเป็นสีล่างๆได้ครับท่านผู้ชมครับ สี่ เจ็ดแปดหรือว่าสี่หนึ่งแปดครับ หรือว่าสี่ เจ็ด ห้าครับท่านผู้ชมครับคือเลขห้าครับ
มันหันคือว่าหกอ่ะ
นี่ครับ คือเลขห้าไหม อืม นี่บ่น้องเบิ่ง
อืม
ครับท่านผู้ชมครับ สี่เจ็ดแปด หรือว่าสี่เจ็ดห้าหรือว่าสี่หนึ่งห้าหรือว่าสี่หนึ่ง
แต่ว่าเนี่ยตอนนี้เป็นเลขสอง
แปดครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
ส่วนเลขฝาเอ็มร้อยก็คือสามสามศูนย์ครับ งวดของวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นี้ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมครับเพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันครับอ่าคำแก้วก็ขอเป็นครั้งแรกครับขอจากแม่ตะเคียนทองครับศาลที่ตรงนี้ครับ ขอให้มาเด้อแม่เด้อเลขนี่ล่ะแม่ เลขที่ผมเห็นแล้วก็เลขที่คำแก้วขอ นี่แหละครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งคลิปนี้โชคดีสุผู้สุขคนครับแม่ครับ ขอให้แม่ดลบันดาลให้ทุกๆคน มีโชคมีลาภเด้อแม่เด้อ ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ